ไปจังไดมาจังได
โอ้ยผมจะไปเอาเลขเด้อ
โอ้ย โอ้ไปเอาสิไปเอาทางไหนเลยหึ
โอ้มีมองไปอยู่เนี่ยคือ
มอง
มันต้องได้ให้ได้แน่ครั้งนี้เด้อเพราะว่า
งวดที่แล้วไปไหนงวดที่แล้ว
ทิศ ทิศนี้เขาหลายอยู่
โอ้
อยากไปนำบ่
โอ้ไปเลยเนาะ
เออวางนี่ไว้แล้วก็
ผู้ใดสิบ่อยากร่ำอยากรวย
ไปนำเฮาเลยเด้อ
ไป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 โอ้ย
มองดีเด้อสิบอกให้เด้อ
โอ้ยบ่เลี้ยงร่ำเลี้ยงรวยนี่ก็มักหลายแต่ว่า
เออนั่นแหละจะได้เงินหลายแล้วเจ้า
ไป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 
โอเค ได้บ่ วางไว้เนาะ
สาธุเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเด้อ มา ซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้ตัวดับตัวดีตัวร่ำตัวรวยวันที่16เมษายนนี่เด้อสามตัวแดงจึงคืงสาธุ
ทุ
อ่ะ
อะไรได้แล้วฮะ
โชคมัน
โอเค
อ่ะ
แบงก็มี
ขอขมาลาโทษมันแล้ว
มาละไป
ทำพิธี บาดนี้เด้อ
เรียบร้อย บ่บาลากเข้าไปลากเข้าไป
ละ นั่น
นั่นแหละ
เอ้ เรียกโตงามๆ
พี่นั่นแหละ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 
เพิ่นสิออกตัวพาให้เฮาล่ำให้เฮารวยตัวนี่พาพี่น้อง FC รวยพร้อมตัว
ไปชั่ว
นั่นเอา
นี่สิละ
เอาอ้าเปี้ยงพยามาตินบาดที่นี่
ได้แล้วโอเคหมดเวลาของผมดิ
โอ้ นั่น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 
โอ้
โอ้
เพิ่นมันบ่มีแบ่งเลย
<laughs>
เพิ่น
นั่นเอา
เดี๋ยวมันดีกว่านี้
โอ้ย
เศรษฐกิจบ่ดีเราก็บ่เคยมีแบ่งเด้อสำนี่ล่ะ
<laughs>
ไว้
โอ้ดูโอ้ถ้าแป้งหน้านวลมุยลุยเอาเบิ้ง
มัน เนี่ย นะไปเลย นี่
เอา258 มาสั่นนั่น
แปดเลยแมนแมนแมน
โอ้พาพี่น้องรวยคักๆวันที่16เมษายนนี่เนาะ
แน่นอนเลย ดีแล้ว
เอา
นั่นแหละเอาเลยเลยเด็ดขาดนะ 258 เนาะ
เอาเลยเอาเลย 258
โอ้ตาเว้ยกุ้มใจเด้
เป็นไงพ่อใหญ่มาติ
โอ้เลขเห่าเด้ ว่าสิได้อยู่แต่ว่า หาซื้อบ่ได้เด้258 มันเป็นเลขดังเด้มันอันมาสุกมองเด้มันไปจ้องกับเอียงกับแม่น้ำนิ่งน้ำนงน้ำนงเอียงนี่แหละซุ้มนี่แหละซุ้มแม่น้ำซุ้มเจเอียงก็บ่รู้ดอกซุ้มวัดดังๆเด้
โอ้ แม่น้ำ โอ้ซุ่มแม่น้ำ ซุ่มแม่น้ำสองน้ำสามนี่วะ
นั่นแหละ
โอ้
แม่น
เอา
ผมก็เงินหาซื้อ
มันกันท่อมกับเลขดังหลายมันหลายอาจารย์หลายนั่นเนาะ
แม่นเขา
มันก็เลย
แม่นมันหลายโพด
มันหลายกันมันแล้วก็เลยมาท่วมกันซะ
มัน
เอา
บ่มีเลขที่ซื้อได้เลยเพราะมันอันหมดเนาะเว้ย
มัน แม่นอยู่แหล้ว
อยู่พยายามหาดอกเดี๋ยวสิโทรเช็คทั้งนั้นทั้งนี้หาเทื่อมี มองสีได้จักหน่อย
เจ้ารับผิดชอบเด้
เดี๋ยวสิโทรบอกลูกบอกหลานทั้ง
เออซื้อทั้งไกลก็ได้ดอกบ่ต้องซื้อแถวนี้ดอก
ทั้งจังหวัดพุ่นละ ทั้งกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละ
เห็นไหม เออนั่นแหละดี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 
บ้านเฮาอันหมดแล้ว
นั่นแหละ
เจ้าใดก็อันหมด
ต้องไปหาเอาจากหมองอื่นนั่นละ
จากหมองอื่น
ได้ได้ได้ดีแล้วดีแล้ว
หาเทื่อมันบ่เด่นบ่ดัง
อ่ะอย่างนั้นแหละ
เนาะ 258เนาะ
นั่นแหละ
เออโอเคเดี๋ยว
เลขดังเลขเด็ดโอเคเจ้ารับผิดชอบเด้อ
โอเคเออ
นะสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนดิ
เออไป
เดี๋ยวก็มา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ
มา
ไป
ไป เออ